ไฟเปิดเฉยเลย
หรือว่าผีหลอก
เนี่ยพี่หลังคาปิวเลย
โอ้โห เฮ้ยฝนตกเฮงขนาด เป็นอย่างได้
เสียงดัง
แล้วเลย
ยกเลย
โอ๊ย
บ้านไฟตกอย่างนั้น
โอ้ดูพี่แก้มโคตรมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไหน
ซิ่งวิ่งไวถูกใจโอ้โห
มีไหน
นะวิ่งนะว้า
อ๋อ ไฟดับ
พี่แกง พี่แกงจับกองเนี้ย
อุ้ยกองรูดกองรูด กองโต๊ะ
อุ้ย
กองโต๊ะ กองโต๊ะดู
เฮาเอาเห็นละไอ้
เอาเห็นหน้าเอาเห็นหน้าโอโต้
<laughs>
เอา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 รอดแล้ว
แก้ม มันลากไปกับรถ
แล้วต้อง
ปิดเลยปิดเลย
เปิดไฟ
ปิด
โอ้เจฟินชิวมากเลยนะคะคืน
ปิดก่อน
โอ้ โหพี่แก้มวิ่งไปแล้วนะ
พี่แก้มคอถูแล้วจับ
มันจะยังมันนี่
คนมาคนแรง
พายุมาอย่างแรง
แม่มันเหมือนมีสัญญาณ
ก็ไฟดับ
ไปแล้ว มีสัญญาณ ไฟดับแล้วกันนะ
อุ้ยดู
เนี่ยสังกะสีปิ้วเลยพี่เนี่ย
มันจะเป็นตอน
เออ
มันจะเป็นตอนป.2หรือเปล่าที่มามันลงมา ดูฝนมันโคตรไหลมาเลย
พี่แก้ม
โอ้โหใจะเย็นแก้ม
อุ้ย น้ำท่วมแล้วบ้านคุณจะเป็นยังไงเนี่ย
ไอฟีนนอนนี่เลย
เอา
เปิดอย่าไปเปิดมันอยู่ตรงนี้ก็
อาจะไปเปิด
อย่ามาว่าช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ยใครบอกเลิกไปเปิดนะ
ก็สู้กับลมได้มันเป็นแบบซุปเปอร์ซีอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยหลังคาจะปลิวเนี่ย
เอาแก้มใหม่ไหมน่ะ
พี่แก้มมาปีนประตู
หลังคาบ้านยายพรจะปลิวไปเนี่ย
บปิวหรอกแต่น้ำหัวต้องบุญ
เฮ้ยเราต้องอพยพ
กระดาษกองนั่นเนี่ยไหนล่ะ
ไปรถไปกับรถพี่แก้มนะคะ ไปกับรถป้าไก่ละ
เปิดแอร์เข้าไปนะต้องดีกว่าเฮ้ยน้ำยุ
กินทัน
แม่ น้ำฝนรถออกมา
ตรงนี้มันรั่ว
สวัสดีค่ะคุณเป็ดค่ะ
วันนี้ ไอ้คะ สวัสดีค่ะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะคะ ตอนนี้อยู่นอกจาก
เมื่อกี้
อย่ามัวสิ
เมื่อกี้ยังมีคนสัญจรเลยนะคะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ ไม่ใช่คนไม่สามารถสัญจรได้
ไม่อยาก
ตรงนี้มันรั่ว
เออ
พี่เปิดทำไมเนี่ย
มันมาโดน
ดูนะ ตั้งอยู่ไหน เฮ้ย ตกใจเกินเหตุ ไฟรั่วมาสองรอบแล้วนะ
แต่อันนี้น่าจะใหญ่กว่า
คิดถึงไหม
อันนี้ ตัวตั้งอยู่ในนี่ก่อนนะ ไม่หรอก ตัวไปมาได้หรอก
แค่ผมละจ๊ะ
สมมติเจอสลบ เฮ้ย อันนี้สลบ ต้อง
อุ้ย ไอรีน ไอรีน คุณคะ เป็นไรไหมคะ ฉันปั๊มหัวใจให้นะคะ
อุ๊ย ดูฟันนะมั้ง อยากฟันเหรอ
ฉันเห็นช่องเจ๊ไอฟีนะคะ ลุงเต้นอะไรจ๊ะ
ไอรีน ก็ยังสบายดีเหมือนกันนะ
มีคนนอนละ
ทำไมมันต้องมาจาก ทำไมอ่ะ
ที่อันถ่ายหรอ
ฮะ
ที่ถ่าย
ไอ้อย่างก็
ถ่ายรูปมันตอนนั้นนี่หรอ รูปเขา
ถ่ายแบบตอนเด็กอะ
ฮะ
ตะกี้ถ่ายตอนฝนมันมานี่นี่แหละ กล้องมันมืด
ส่งมานี่มันไปเอาส่งมานี่
นี่อาจจะมาโง่วะ
ได้
อาจจะมากินเป็ด นี่ค่ะ ตอนแรกที่ฝนยังมาตก
เออ
ตอนที่ฝนตก ทำไมคะ